สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พามาดูไก่ย่างครับ ใครไม่เคยเห็นไก่ย่างมาดูได้ครับผม นี่ <laughs> เอาดูเอาครับผมไก่ย่างมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ นี่ไก่ย่างปลาดุกย่างนี่ก็เป็นแบบนี้ครับอันนี้ตับย่าง นี่ดูเอาครับ ใครไม่เคยเห็นก็ นี่ เวลาเขาพลิกก็แบบนี้ใช่ ใช่ไก่ย่าง ไก่ย่าง 100% ล้าน% มันต้องมีควันครับนี่ มันต้องมีควัน นี่ ถ้าไม่มีควันไม่ใช่ไก่ย่างครับ นี่ดูเอาครับพี่น้อง นี่ ดูเอาครับ ว่ามันจะโหยตรุมแค่ไหน นี่ นี่ครับ ไก่ย่างครับ ไก่ย่าง โอเคครับสำบายดี